วันนี้นะคะดิฉันรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาพบกับสภานักเรียนทุกๆท่านนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากก็เมื่อกี้ที่ได้ฟังน้องๆทั้งสี่ท่านนะคะพูดไปก็รู้สึกว่าเป็นการที่ทำให้เห็นว่านักเรียน เด็กรุ่นใหม่ ได้มาเน้นย้ำถึงหน้าที่นะคะถึงแนวทางการปฏิบัติสิ่งที่ควรจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะรณรงค์ให้เด็กรุ่นเดียวกับเรานี่แหละโตกว่าไม่มากเด็กกว่าไม่มากได้เข้าใจตรงกันว่าประเด็นที่สำคัญจริงๆของสังคมคืออะไรนะคะอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากบางทีค่ะอย่างตัวดิฉันเองนะคะคิดขึ้นมาว่า ตอนเราเป็นเด็กๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้คิด อะไรมากมายเด็กทั่วไปว่า เราคงไม่ได้ทำอะไร เป็นการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่หรอกเราก็เป็นแค่เด็กตัวเล็กคนหนึ่งแต่อยากจะบอกว่าให้ทุกคนนะคะเปลี่ยนความคิดตรงนั้นเพราะว่าความคิด แต่ละคน มันคือการสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ ยกตัวอย่างง่ายๆถ้ามีเด็กแค่สามคน คิดร่วมกันว่าจะทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น สิ่งดีๆนั้นก็จะเกิดขึ้น ถ้าเด็กสามคนคิดจะทำให้สิ่งนั้นมันแย่ เรื่องแย่ๆก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน ยกตัวอย่างแค่สามคนเองจริงๆแล้วคนทุกคนมีพลังแล้วก็มีอำนาจในการตัดสินใจของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกมากมายตอนเด็กๆเรายังอายุน้อยอยู่เนี่ยเราสะสมประสบการณ์สะสมข้อมูลสะสมการเรียนรู้นะคะอย่างที่ไหนวันนี้ใครจำคำขวัญ ของนายกปีหกแปดได้บ้าง ยกมือสักหนึ่งคนได้ไหมคะใครจำคำขวัญได้ อุ้ยทันทีเลยอ่ะเมื่อกี้เห็นน้องข้างหลังน้องผู้ชาย ขอสักหน่อยนั่นแหละค่ะน้องน้อง <laughs> นัดแนะกับเพื่อนก่อน ค่ะ พูดได้เลย มีไมค์ให้น้องไหมเอ่ย อ่ะตรงกลางนี่ค่ะขอโทษที นี่แหละเด็กรุ่นใหม่ พูดปุ๊บออกมาได้เลย
ครับสำหรับคำขวัญที่ท่านนายกได้ให้กับ
ค่ะ
วันเด็กนะครับ
ค่ะ
มีอยู่ว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองครับ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะเยี่ยมเลย ค่ะอันนี้นะคะทำไมถึงทุกโอกาสคือการเรียนรู้ อย่างตัวของดิฉันเองนะคะที่คิดคำขวัญนี้ขึ้นมาเราเรามีการคิดคำขวัญนี้นะแล้วก็ถามว่า อยากจะให้คำขวัญไปไปเป็นในแนวทางไหน คำว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้เนี่ยเพราะว่าสิ่งนี้ฟังดูดีอ่ะมันคือเรื่องจริงเราจำเป็นไหมที่ว่าเราอายุแค่นี้แล้วเราต้องเรียนรู้จากคนที่อายุเยอะๆแล้วก็มีประสบการณ์เท่านั้นไม่จำเป็นใช่ไหมคะเราอยากเรียนรู้ว่าแล้วน้องๆกลุ่มที่เด็กกว่าเราล่ะเขามีความสนใจในเรื่องอะไรเขาคิดอย่างไรเด็กในช่วงแต่ละวัยก็คิดไม่เหมือนกันทำไมบางทีเรายังอยากให้ผู้ใหญ่มาเข้าใจเรา ใช่ไหมคะผู้ใหญ่ก็ต้องเรียนรู้จากเด็กเช่นกันว่าในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป เราจะเรียนรู้อะไรจากเด็กๆได้บ้าง นโยบายหรือว่าคำขวัญคำขวัญอันนี้ที่พี่พูดออกมาก็คือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสเรียนรู้ซึ่งกันและกันคุณครูก็สามารถเรียนรู้จากนักเรียนได้นักเรียนก็เรียนรู้จากคุณครูอันนั้นคือสิ่งที่อยากให้เปิดกว้างเพื่ออะไรเพื่อเราสะสมข้อมูลและประสบการณ์ที่มากพอแล้ววันหนึ่งเราสามารถตัดสินใจเลือกอนาคตของเราเองได้อนาคตที่ถูกที่ดีนะคะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่เลือกเส้นทางที่ดีและเป็นประโยชน์นอกจากเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วยังเป็นประโยชน์ให้กับสังคมกับประเทศชาติอีกด้วยเพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าเรื่องที่น้องจะเสนอมาเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าหรือเรื่องของการรณรงค์การแสดงความจงรักภักดีเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีๆและเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุน เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ support เรื่องนี้อย่างเต็มที่ การแสดงความรักหรือการแสดงออกค่ะในสมัยนี้ที่เขาพูดกันเรื่องของ mindset ที่โตขึ้นเรื่อยๆ growth mindset ที่เขาเรียกใช่ไหม บอกว่าทำไมเราต้องแสดงออกมาเวลาเรามีความรักหรือมีความรู้สึกที่ดีจริงๆการแสดงออกมาค่ะเป็นการที่เราไม่ต้องห้ามหรือบังคับเก็บกดความรู้สึกใดๆบางอย่างไว้เช่นความรู้สึกโกรธเด็กจิ๋วพี่มีลูกตัวจิ๋ว เขาบอกว่าถ้าเด็กร้องไห้เพราะเด็กไม่ทราบว่าจะระบายความโกรธหรือความไม่พอใจออกมายังไงเขาเรียงภาษาไม่ถูกเขาก็ทำได้คือร้องไห้ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะบอกอย่าร้องอย่าร้องใช่ไหมอย่าร้องเงียบๆซะอย่าร้องเขาบอกว่านั่นแหละคือการที่เราเก็บกดความรู้สึกตั้งแต่ยังตัวเล็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่ให้เด็กสามารถแสดงความรู้สึกทั้งดีและไม่ดีอย่างมีแนวทางให้ผู้ใหญ่ให้กรอบให้ความรู้ให้การอธิบายให้ความรู้ได้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะอันนี้ผู้ใหญ่อย่างเราๆทุกคนก็จะต้องทำเรื่องนี้ต่อไปให้เด็กสามารถมีพื้นที่ที่จะปลอดภัย แสดงตัวตนออกมาได้ว่าอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรรู้สึกอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลก็จะ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากๆที่มาร่วมกันนะคะแล้วก็มาให้ เขาเรียกว่าอะไรแนะนำความคิดต่างๆที่อยากให้รัฐบาลสนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยใกล้วันเด็กแล้วนะคะก็ขอให้เด็กทุกคนนะคะได้เห็นน้องๆกลุ่มนี้ผ่านทาง สื่อทุกๆสื่อนะคะว่าเราสามารถเลือกเส้นทางของเราได้เลือกในทำในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองได้เราตัวเล็กๆคนหนึ่งนี่แหละจะมีประโยชน์อย่างมากมายต่อประเทศชาติในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ